มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดวงศิริ ดวงศิริแมลงทอดเด้อค่ะ 25 บาท พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตั๊กแตนทอดเด้อ ตั๊กแตนทอดรสด่วนค่ะ ดักแด้ พ่อแม่พี่น้อง จิ้งหรีดเด้อค่ะ สะดิ้ง สะดิ้งค่ะ แมงกะชอน พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ อันดักแด้เด้อ 25 บาทเด้อค่ะ 25 บาท อันนี้รสด่วนค่ะ ขายครั้งเริ่มต้นที่ 50 บาทเด้อจ้า 50 บาท อันนี้ตั๊กแตนเด้อค่ะ อันนี้ตั๊กแตนก็ 50 บาทค่ะ ค่ะ ดักแด้นี่ 25 บาทได้นะคะ อุ้ย หอมมากค่ะ หอม หอม จิ้งหรีด จิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดเริ่มต้นที่ 25 บาทเด้อจ้า สะดิ้งค่ะ นี่คือโตสะดิ้งเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สะดิ้ง สะดิ้งก็ 25 บาทเด้อค่ะ อันนี้แมงกะชอน พ่อแม่พี่น้อง 25 บาท 25 บาทค่ะ ใหม่ๆ สดๆ ได้เด้อค่ะเด้อ มาได้เลยเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาได้ มาได้ ค่ะ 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 มาได้ มาได้ แม่ค้าเพิ่นกำลัง แม่ค้าเพิ่นกำลังมา แม่ค้าเพิ่นกำลังมาค่ะ เพิ่นลงของนั่นของค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่เสริมไทยคอมเพล็กซ์เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาได้ คุณลูกเพิ่น ดวงศิริแมลงทอดค่ะ อร่อย ทอดใหม่ๆ สดๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาได้ มาได้ค่ะ มาได้ค่ะ มาได้เลยเด้อค่ะ มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว เข้ามา เข้ามา นี่ นี่ อันนี้เป็นขนมจีนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขนมจีน ขนมจีน น้ำเงี้ยว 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 พ่อแม่พี่น้อง นี่ น้ำเงี้ยวเด้อ นี่นะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวค่ะ อันนี้กะทิ กะทิ กะทิ กะทิไก่ พ่อแม่พี่น้อง กะทิไก่ อันนี้ปลาลาว นี่น่ากินมาก อันนี้น้ำยาปลาลาวค่ะ อันนี้น้ำยากะทิปลา พ่อแม่พี่น้อง นี่กะทิปลา กะทิปลา อันนี้น้ำพริก พ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกค่ะ น่ากินมาก อันนั้นแกงไตปลาเด้อ แกงไตปลา น่ากินมาก น่ากินมาก ค่ะ นี่ผัก เพิ่นมีให้เฮาเลือกหลายอย่างเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผักเลือกได้ เลือกได้ ฟรีบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ผัก บุฟเฟ่ต์ผักเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ ผักตะกินตะกินค่ะ ค่ะ ใหม่ๆ สดๆ ผักใหม่ๆ สดๆ มาได้ มาได้พ่อแม่พี่น้อง บุฟเฟ่ต์ผักเด้อ ชุดหนึ่ง 50 บาท 50 บาท พ่อแม่พี่น้อง 50 บาท มาได้ มาได้ เป็นรถ ผู้ใดบ่ได้พกเงินสดมา บ่เป็นหยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้พกเงินสดมา มีให้สแกน สแกนได้ พ่อแม่พี่น้อง สแกนได้ สแกนได้ค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มา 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 ค่ะ มาได้ มาได้ค่ะ ค่ะ นี่น่ากินมาก น่ากินมากเด้อ น้ำยาปลา ค่ะ ปลา อันนี้กะทิไก่ กะทิไก่ พ่อแม่พี่น้อง น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว น่ากินมาก น่ากินมากค่ะ มาได้ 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 โอ้ มาได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ